อ้าวถ้าอย่างนั้นมาฟังครูตั้มกันก่อนเลยนะครับกับอนิจจาทิ้งเจอครับ
ถ้ามีเปลวไฟแล้วไม่มีควันถ้าสุริยันท่านหยุดโค จร ตราบใดหินศิลาแรงอ่อน ผู้ชายกะล้น คงจะอ่อนลวดลายยิ่งทำซึมซึมคลึมเศร้า นั่นแหละถ้าจริงที่แท้ แล้วแสบเหลือหลายตาแป๋วเหมือนดังแม่ว่า ง่ายอาจรู้ตอนตายว่าเสือลายพาดกลอนฉัน เจอมาแล้วนะเพื่อนทำช้าบิดเบือนดูแล้วเหมือนไก่อ่อนยามกินแทบจะต้องคอยป้อนแม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไรเดียงสา หนึ่งเดือนผ่านพันสามวันเจอที นี้เกือบครึ่งปีแล้วไม่ เคยมาแสบแท้แท้นึกว่าแค่ สีมา พึ่งซึ้งดีว่า อนิจจัง ทิ้งเจอ
ชอบอ่ะ ใส่สูทเล่นโขนเป็นยักษ์นะพอเพลงขึ้นมา
วิญญาณแม่พึ่งค่ะวิญญาณแม่พึ่งเข้าสิงค่ะ
เออ แต่ละบทบาท
ถ้าชอบท่ามากไหนเต้นใหม่เต้นท่า
เออ
โอ้โห
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ถึงว่าแรดจนเกินไปไงเอาพองาม
พองาม
เออ
เขาเป็นครูด้วยไงเขาเอาพองามแต่มีจริตจะก้าน
เออ ไม่ถึงขนาดแบบเลอะเทอะ
นึกไม่ออกเลยตอนใส่ชุดยักษ์เป็นยังไงเคยแอบเดินหลุดบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่ได
แต่เขา
ใช่ไหม
ก็
้
อ๋อตอน
คือครูสอนตลอดเลยถ้าเกิดใส่ชุดยักษ์ไปห้ามเดินบิดถ้าเดินบิดมึงโดนตี
แม่อยากเห็นเวลาใส่ชุดทศกัณฐ์เนาะ
ลองทำตั้งท่ายักษ์ให้หน่อย
เออพี่ตั๊กอยากเห็นนะลูกท่าท่า
แบะแบะ
ขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ
เออ
อื
โอ้โห
สง่าไหมสง่ามาก
สง่าสง่ามาก โอ้โห
นิ่งมากขาแข็งแรงนี่ขนาดตัวเขาใหญ่นะ
อุ้ยดูหน้าดี
อยากให้เป็นผีเสื้อให้ดู
ได้
อ่ะผี
ผีเสื้อ
เจ้าค่ะ
ผีเสื้อก็เป็นได้อีกอ่ะเอาสิ
สมุทร แน่เป็นนางยักษ์บ้าง
นางยักษ์ลูกผีเสื้อสมุทร
ยักษ์ ผีเสื้อ
นั่นแน่เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
เล่นกับพี่เอเป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ
เจ๋งเนาะ
น่ารักอ่ะเอาละครับฟังนักร้องไปแล้วมาฟังดาวของเราบ้างดีกว่ามาฟังน้องแจ็คบ้างกับใจโสมๆครับ
ขอมือขวาหน่อยครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังเพลงเพราะๆจากคุณแจ็คกันต่อกับเพลงใจโทรมๆห้ามพลาดนะครับ